โจทย์ข้อ 6 นะคะ ถามว่าข้อใดมี 11 เป็นตัวประกอบของทุกจำนวน ข้อ 1 11 143 222 44 55 ข้อ 2 121 143 1331 1188 ข้อ 3 1001 2310 3313 1106 และข้อ 4 121 143 100 1141 และ 1222 ทีนี้โจทย์ข้อนี้ดูยังไง เขาถามว่าอะไร เขาถามว่า ข้อใดมี 11 เป็นตัวประกอบถูกไหม ตัวประกอบของทุกจำนวนเลย แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาต้องการอะไร เขาต้องการถามน้องว่าในช้อยทั้งหมด 4 ข้อเนี้ย ในตัวเลขทั้งหมดทุกตัวเนี่ย อันไหนที่ 11 หารลงตัวบ้างถูกไหม คำว่า 11 เป็นตัวประกอบก็หมายความว่า 11 อ่ะ มันสามารถหารจำนวนนั้นๆๆลงตัว ตัวประกอบก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของมัน แล้วทีนี้ตัวมันจะมีอะไรต่ออีกก็เป็นเลขของมันถูกไหม อย่างเช่น เรามาดูที่ช้อยข้อ 1 ก่อนเลย 11 11 หาร 11 ลงตัวอยู่แล้วถูกไหม ก็แสดงว่ามีเป็นองค์ประกอบถูกต้อง 11 หาร 143 ลงตัวไหม เอา 11 ไปหารสิ 11 1 11 เหลือเศษ 3 หาร 3 ลงตัวแสดงว่ามี 11 เป็นองค์ประกอบ ส่วน 222 ล่ะ ใครมองผ่านๆ เฮ้ย เลขซ้ำๆอย่างนี้ หารลงตัวถูกชัวร์ถูกไหม แต่ใช่ไหม ไม่ใช่ถูกไหม เพราะเอา 11 หารได้ 2 ก็เท่ากับ 22 อ้าว เหลือเศษ 2 ถูกไหม ก็แสดงว่านี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้คือวิธีการหาตัวประกอบแบบที่ 1 คือ เอาตัวที่เขาต้องการเนี่ย ไปหารด้วยตัวที่ตัวเลขในช้อยเลย ก็จะรู้ว่าข้อไหนได้ไม่ได้ หรืออีกวิธีนึงน้องอาจจะคิดอย่างนี้ เฮ้ย หยิบเลขมาสักหนึ่งตัวสิ อย่างเช่นอะไรดี 121 พี่ถามน้องว่า 121 เกิดจากอะไร น้องเคยเอาตั้งหารอย่างนี้ไหม เอ้ย 121 อะไรหารลงตัวนะ 11 ถูกไหม 11 คูณอะไรได้ 121 ก็ 11 คูณ 11 เพราะฉะนั้น 121 มีตัวประกอบ 2 ตัวคือ 11 กับ 11 มันก็คือเลขเดียวกันถูกไหม อันนี้ก็เป็นวิธีหาตัวประกอบเหมือนกัน อย่างเช่น อ่ะ 143 อีกตัวหนึ่ง 143 อะไรหารลงตัว เมื่อกี้เราเอา 11 หารลงตัวแล้วถูกไหม อีกอันนึงเท่าไหร่เนี่ย 11 1 11 11 3 33ถูกไหมแสดงว่าเฮ้ย143มันเกิดจาก11คูณกับ13แสดงว่า143ก็ต้องมีตัวประกอบเป็นทั้ง11และ13นี่ก็คือวิธีการหาตัวประกอบอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ว่าน้องถนัดที่จะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบถูกไหมอ่ะ ฉันมาดูช้อยข้อ2อย่างที่เราคิดกันไป121ก็ได้143ก็ได้ทีนี้มาดูว่า1331ได้ไหมไหนลองหารสิ เอาแบบวิธีไหนดีเอา11ไปหารแล้วกันดูง่ายดี อ่ะ1331หารด้วย11เป็นเท่าไหร่เอ่ย11 1 11ถูกไหม11 1 11เหลือเศษอะไรเนี่ยเศษ2ถูกไหมแล้วดึง3ลงมา เอาอะไรหารอีก เอา11หารได้2ครั้งถูกไหมเหลือเศษ โอ้โทษทีเขียนต้องเหลือ2ข้างนอก ได้22ถูกไหมเหลือเศษ1ถูกไหม แล้วก็ดึง1ลงมาอ้าวหารลงตัวพอดีเลยเพราะฉะนั้นอันนี้หารลงตัวก็มี11เป็นตัวประกอบ เอา11มาหาร1188ได้ไหม11 1 11หารด้วย8หารด้วย88ลงตัวไหมเนี่ย ลงตัวถูกไหมเพราะว่ามันคือ11คูณกับ108เพราะฉะนั้นข้อนี้แหละคือคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ทั้ง121 143 1331และ1188เนี่ย11หารลงตัวหมดทุกข้อเพราะฉะนั้น11ก็เลยเป็นตัวประกอบของจำนวนในข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2ถามว่ามาดูซิว่าทำไมไม่ใช่ข้อ3ข้อ4คิดเหมือนกันไปเรื่อยๆไหนดูซิช้อยข้อ3มีตัวเลขอะไรบ้าง มีตัวเลขคือ1001ถูกไหม1001เอา11หารได้ยังไงบ้างเนี่ยเอา11หารสิ11หาร10ได้ไหมไม่ได้ถูกไหม11ก็เลยต้องหาร100เป็น9เป็น99เหลือเศษ1ถูกไหมแล้วก็ดึง1ลงมา11 1 11เพราะฉะนั้นเราได้ว่า1001เนี่ยมันเกิดจาก11คูณกับ91มี11เป็นตัวประกอบอันนี้ก็ยังถูกอยู่ ที่มาดู2310มี11เป็นตัวประกอบไหม2310ทำเหมือนเดิมทุกข้อเลยนะคะคือเอา11หารได้เป็น22ถูกต้องเหลือเศษ1ใส่1 11 1 11เศษ0เหลือเศษ0อ่ะ11หาร0ได้0ถูกไหม แค่นี้ก็ได้อยู่ ที่มาดูตัวถัดไป3313 3,313 นะคะ 3,313 เอา 11 หารสิ 11 3 33 ถูกไหม เหลือเศษ 0 ดึง 1 ลงมา หารได้ยัง ไม่ได้ใส่ 0 แล้วดึง 3 ลงมา เฮ้ย เป็น 13 แต่นี่เป็น 11 แสดงว่าหารลงตัวไหม ไม่ลงถูกไหม เพราะฉะนั้น 3,313 เนี่ย ไม่มี 11 เป็นตัวประกอบ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจอโจทย์ที่ถามว่าตัวประกอบอ่ะ ก็เราก็สรุปว่ามีวิธีคิดได้2วิธีคือ 1 เอาตัวเลขนั้นๆอ่ะไปหารเลยถูกไหม กับอีกวิธีหนึ่งคืออะไรคะ คือ ลองแยกออกมาซิว่าตัวเลขนั้นอ่ะมีตัวประกอบที่เป็น 11 หรือเปล่า ที่ของโจทย์ข้อนี้นิดนึง คือว่าถ้าเกิดเขาถามว่าเป็นตัวประกอบเนี้ย น้องพยายามไล่ทำจากข้อที่มีตัวเลขน้อยๆ ถูกไหม จากช้อยข้อ 1 ข้อ 2 ถ้าน้องเริ่มทำจากช้อยข้อ 3 ข้อ 4 น้องเห็นตัวเลขเยอะไหม เยอะ คิดนานไหม นาน เสียเวลาถูกไหม และแถมบางทีถ้าเกิดเราคิดตัวเลขเยอะๆก่อนอ่ะ มันไม่ใช่คำตอบ คำตอบอยู่ที่ตัวเลขน้อยๆอย่างเงี้ย น้องก็จะต้องเสียเวลาในการทำมากขึ้น เพราะฉะนั้นทริคสำหรับเจอโจทย์พวกเนี้ย น้องพยายามดูข้อที่ตัวเลขน้อยๆก่อน แล้วค่อยตัดช้อยไปเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2 นั่นเองนะคะ